ผมก็เคยบอกซุมื้อซุมื้อ สิ่งที่เอาคืนมาบ่ได้ก็คือเวลาครับ สิ่งที่หายาปัวบ่ได้ก็คือความเฒ่าความแก่เฮานี่ล่ะ สิ่งที่เอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับ มันก็คือโชคชะตาวาสนา สิ่งที่หาซื้อบ่ได้ก็คือความดี สิ่งที่หนีบ่ได้ก็คือความตาย สิ่งที่ขายบ่ได้ก็คือความชั่ว และก็สิ่งที่ตัวเจ้าของบ่ได้ก็คือใจเจ้าของเองครับ อีหยังที่มันฝืน อย่าไปอยู่กับมัน อีหยังที่มันฝืนความรู้สึกนะครับ แล้วมันขัดแย้งกับความที่มันเป็นอยู่ มันบ่แม่นความสุขดอก ถึงมันสิเหงาก็ตามสร้างครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอก เชื่อผมเด้อ
เหมือนคนที่หมดความหมายเมื่อความเดียวดายเข้ามาครอบงำหัวใจอกหักประจำให้เจ็บซ้ำๆคอยตามราวี ถามว่าเจ็บแค่ไหนบอกเลยว่าอ้ายเจ็บคักอีหลี จากการที่โดนย่ำยีทุกวินาทีที่มีลมหายใจ ฝืนทนให้ผ่านความเหงา ให้ลืมเรื่องราวสองเราวันวาน รักเราถูกเธอประหารเธอตัดสัมพันธ์ไม่มีเยื่อใย รักที่อ้ายทุ่มเท มันบ่มีค่ากับเธอใช่ไหม เธอจึงเมินเดินควงเขาไปทิ้งความอาลัยให้อ้าย